สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำสโคนค่ะ นี่นะคะเราก็จะกดให้ดูเนื้อเขาก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมให้พร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้แป้งเค้กค่ะ 14 ช้อนโต๊ะหรือ 210 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วย เกลือนะคะ เราใช้ครึ่งช้อนชาหรือประมาณ 2 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลค่ะ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยผงฟูค่ะ ผงฟูเราใช้ 2 ช้อนชาหรือประมาณ 8 กรัมค่ะ และก็จะทำการคนส่วนผสมของแห้งให้เขาผสมเข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นเราจะใส่เนยสดลงไปค่ะ 4 ช้อนโต๊ะหรือ 60 กรัมค่ะ พอใส่เนยสดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการใช้มือนะคะ นวดผสมนะคะ ให้ตัวเนยเขาผสมกับแป้งดีก่อนค่ะ นี่นะคะ นวดผสมประมาณนี้เลยค่ะ พอเขาผสมกับแป้งดีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ เราค่อยใส่นมสดลงไปค่ะ นมสดเราใช้ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือประมาณ 75 กรัมค่ะ หรือนมสดอาจจะไม่ ใส่ถึงประมาณ 75 กรัมนะคะ ก็อาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเรานวดผสมเขาแล้วเขาพอปั้นได้ก็พอเลยนะคะ ไม่ต้อง เอาสัดส่วนนมตามสูตรก็ได้ค่ะ เอาแค่เขาพอปั้นได้ค่ะ ปั้นได้ประมาณไหนนะคะ ที่เราต้องการ นี่ค่ะ ดูในคลิปเรานะคะ เราก็จะปั้นไปเรื่อยๆ จะปั้นให้ดูว่าได้ประมาณไหนค่ะ นี่ค่ะ เริ่มไม่ติดชามแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไปวางในแผ่นรองนวดได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนวดต่ออีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้มือนวดต่อคลึงๆเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการ กดไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เราก็จะนำไม้มารีดให้เขา ก็คือเราไม่ได้รีดบางมากนะคะ รีดให้เขาเป็นแบนเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้บางมาก ความหนาก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยค่ะ 1-2 เซนค่ะ กดลงไปแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีพิมพ์แบบนี้นะคะ เป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถกดได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะกดไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการม้วนใหม่นะคะ แล้วก็ กดไปแบบนี้ให้ได้ความหนาเท่ากันกับตัวแรกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ค่อยๆใช้พิมพ์กดไปแบบนี้เลยค่ะ ตัวสโคนนี้ก็คือทำง่ายๆนะคะ ทำไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เครื่องอะไรเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถอบในหม้ออบลมร้อนและก็หม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆกดไปเรื่อยๆจนหมดแป้งเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทาหน้าขนมด้วย ตัวนมสดนะคะ ก่อนนำไปอบค่ะ บางคนถ้าอยากให้สีสวยก็อาจจะเป็นไข่แดงก็ได้นะคะ สีเขาก็จะสวยขึ้นค่ะ แล้วก็ทาให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากทาให้ทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อันนี้เตาอบเราวอร์มไฟไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ 15 นาทีค่ะ เราใช้ไฟบนล่าง 170 ใช้เวลาในการอบคือ 25 นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลาได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากครบเวลาเราก็จะได้ตัวสโคนหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ